สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 20-23 กันยายน 2564 กับดิฉัน นางสาวทัณฑิมา ยิ้มละมัย นักวิชาการแรงงาน เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน เวลา 9:30 น.นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายนายบัดดือโร ดือลาแม นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงาน ประจำปี 2564 เนื่องในโอกาสครบรอบ 28 ปี แห่งวันสถาปนากระทรวงแรงงาน และแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ณ ห้องศูนย์ปฏิบัติการแรงงานจังหวัดนราธิวาส ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายสุชาติ ชุมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานค่ะ สรุปเรือประมงที่แจ้งเข้าออกประจำสัปดาห์ เรือเข้าทั้งหมด 30 ครั้ง ลูกเรือรวม 256 คน เป็นสัญชาติไทย 238 คน กัมพูชา 2 คน และเมียนมา 16 คนค่ะ เรือออกทั้งหมด 34 ครั้ง ลูกเรือรวม 252 คน เป็นสัญชาติไทย 234 คน กัมพูชา 2 คน และเมียนมา 16 คนค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ